Boom Library presents the next era of modern trailer sounds. The new gold standard. In your face, cutting edge, ready to use.
คลิปทดสอบคุณภาพนะครับ ก่อนจัดส่งคุณอิทธิพลนะครับปทุมธานีสั่งกันมาทั้งหมด 6 ชิ้นนะครับ ทดสอบก่อนจัดส่งครับสามขาจิ๋วครับเบอร์ 1สีชมพูครับ โอเคผ่านนะครับ เบอร์ 2สีชมพูเช่นกันครับ ไปชมคลิปการทดสอบในชุดตัวใหญ่กันนะครับ ก็จะมี2ขา Stronger 2ขาเทนเนอร์2ขาเทนเนอร์มินิ3ขาใหญ่เทนเนอร์นะครับ ก็จะมีในการทดสอบ E 6 8 9 E 6 1 6 E 7 2 6 E 7 0 7 ชมคลิปการทดสอบก่อนจะส่งกันเลยครับ E 6 8 9 2ขาใหญ่ Stronger 2 มิลลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ โอเคอีกรอบนะครับ ชดเชยทิศทางนะครับ สวยงาม โอเคหมดห่วงเรื่องคุณภาพผ่านครับ616ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ เหมือนการสะบัดข้อมือนะครับในรุ่นเทรนเนอร์นะครับ ข้อศอกไม่ต้องใช้แรงใช้ข้อมือเป็นหลักนะครับ มาแล้ว โอเคหมดห่วงเรื่องคุณภาพผ่านครับ E 726 2ขามินิเทรนเนอร์ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ สวยงาม ผ่านครับ707 3ขาใหญ่มินิเทรนเนอร์ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ โอเค ผ่านครับ สินค้าทั้ง 6 ตัวทดสอบคุณภาพเรียบร้อยนะครับ หมดห่วงเรื่องคุณภาพ ลูกค้าโอนตังเรียบร้อย เดี๋ยวทางร้านจัดส่งให้ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการจับกันเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับ กำหมัดครับ ให้เหมือนเราจะชกมวยนะครับกำหมัดนะครับ ต่อมานะครับ นิ้วโป้ง มาไว้บนนิ้วชี้นะครับ ในลักษณะนี้นะครับ ทีนี้เราจะจับบูมเมอแรงนะครับ จับอย่างไรให้สังเกตที่เล็บนะครับ จับแค่โคนเล็บนะครับ จะดีที่สุดเลยนะครับ แบบนี้นะครับ โคนเล็บ เราอยู่แค่นี้นะครับ จับเท่าโคนเล็บนะครับ จะได้ในลักษณะนี้นะครับ เสร็จแล้วดันบูมเมอแรงมาให้ติดหลังมือเลยครับ หักข้อมือขึ้นนะครับ ตั้งศอกให้ตั้งฉากขนานกับพื้นนะครับท่าคล้ายๆกับปาลูกดอกนะครับ ก่อนขว้างนะครับ จับหลวมๆนะครับ ไม่ต้องบีบแน่นนะครับ หรือแกว่งก่อน เอาความรู้สึกหลวมๆไว้ ดันให้ติดหลังมือนะครับ ข้อศอกหันไปด้านหน้านะครับ คล้ายๆปาลูกดอกนะครับ ตั้งฉากแบบนี้เอาข้อมือหักมาแบบนี้นะครับ การขว้าง สะบัดข้อมือออกตัวในแนวตั้งระดับสายตานะครับ แล้วก็สะบัด ให้เขาหมุนรอบตัวเองเยอะๆ การหมุนรอบตัวเองเร็วๆ แล้วบูมเมอแรงจะเลี้ยวกลับนะครับ อย่าขว้างออกตัวแนวนอนแบบนี้นะครับ ห้ามเลยนะครับ โอเคครับ
ก็เพราะว่าตัวฉันเป็นอย่างบูมเมอแรงขว้างไปยิ่งแรงยิ่งกลับมาเร็ว ฉันเป็นอย่างบูมเมอแรง